สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ วันนี้นะคะจะพาทุกคนมาเพิ่มยอดคนดูสตรีมไลฟ์สดนะคะ ใน TikTok เนาะสำหรับใครที่ชอบสตรีมเกมนะคะ หรือว่าเป็นครีเอเตอร์นะคะ หรือว่าจะเป็นแบบพวกแม่ค้านะคะ ก็สามารถใช้วิธีนี้ไปเพิ่มยอดคนดูกันได้เลยเนาะก่อนอื่นเลยนะคะ ให้ทุกคนนะคะ พิมพ์ค้นหาคำว่า Spesmm กันได้เลยเนาะและถ้าใครที่พิมพ์แล้วค้นหาไม่เจอนะคะ ก็สามารถจิ้มลิงก์ด้านล่างโพสต์ได้เลยนะคะ แล้วแปะลิงก์ไว้ให้แล้วเนาะมันก็จะเข้ามาให้เป็นหน้านี้นะคะ ก็ให้ทุกคนมาสมัครสมาชิกกันก่อนได้เลย ขั้นตอนก็ง่ายๆเลยค่ะ ชื่อผู้ใช้ตั้งชื่ออะไรก็ได้นะคะ อีเมลสามารถใช้อีเมลที่ make ขึ้นมาเองได้นะ แล้วก็รหัสผ่านนะคะ จากนั้นให้ติ๊กคำว่าฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัตินะคะ แล้วก็สมัครใช้งานกันได้เลย และถ้าใครที่มีบัญชี Gmail อยู่แล้วนะคะ ก็สามารถที่จะสมัครใช้งานด้วยบัญชี Gmail ได้เลยนะคะ และเมื่อทุกคนสมัครกันเสร็จแล้วก็ให้กลับไปลงชื่อเข้าใช้งานกันได้เลย และเนื่องเรามีสมาชิกอยู่แล้วนะคะ ก็ขออนุญาตเข้าสู่เว็บไซต์กันเลยนะ เมื่อเข้ามาแล้วก็จะอยู่หน้านี้นะคะ เป็นหน้าแรกเนาะ วันนี้เราต้องการที่จะเพิ่มยอดคนดูสตรีมไลฟ์สดนะคะใน TikTok ก็เลือกไปที่ TikTok ตรงนี้ก่อนได้เลย เสร็จแล้วก็เลือกหมวดหมู่ที่เราต้องการค่ะ เป็นเพิ่มยอดคนดูสตรีมไลฟ์สดได้เลยนะคะ แล้วก็เลือกบริการต่อกันได้เลยเนาะ แล้วก็จะมีตั้งแต่ 30 นาทีถึง 120 นาทีกันเลยนะคะ เอาเป็น 30 นาทีก็พอนะ เสร็จแล้วนะคะ ให้ทุกคนนะคะ กลับไป Copy ลิงก์หน้าไลฟ์สดของเรานะคะ ที่เราต้องการจะเพิ่มยอดกันได้เลยนะ นำลิงก์มาวาง เลือกจำนวนที่เราต้องการนะคะ เราไปเลยค่ะ 100 เวลาเฉลี่ยของเราคือ 1 ชั่วโมง 8 นาที ค่าใช้จ่ายแค่ 16 บาทเอง จากนั้นให้กดส่งได้เลยนะคะ และเมื่อระบบได้รับคำสั่งซื้อแล้วนะคะ ก็จะขึ้นเป็นแถบสีเขียวมาให้แบบนี้เลยเนาะสำหรับท่านใดที่อยากซื้อบริการอื่นเพิ่มเติม เลือกหมวดหมู่ข้างบนนี้นะคะ แล้วก็เลือกหมวด หมู่และบริการที่ตนเองสนใจกันได้เลยเนาะ ต่อมานะคะ เรามาดูที่การเติมเงิน ช่องทางการเติมเงินมีให้เลือกถึง 2 ช่องทางด้วยกันนะคะ ช่องทางแรกคือการสแกน QR code ค่ะ เติมขั้นต่ำ10 บาทเลย สูงสุดไม่เกิน 100,000 บาทต่อครั้งนะคะ เมื่อเติม 2,000 บาทขึ้นไปรับโบนัสเพิ่ม 5% กันเลยเนาะ อีกหนึ่งช่องทางก็คือซองอังเปา Wallet นะคะ เติมขั้นต่ำ10 บาทเลย สูงสุดไม่เกิน 50,000 บาทต่อครั้งนะคะ เมื่อเติม 1,000 บาทขึ้นไปรับโบนัสเพิ่ม 2% กันเลยเนาะ บริการต่างๆของทางเว็บไซต์ก็มีให้เลือกมากมายเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น IG Facebook YouTube Twitter TikTok นะคะ ตรงนี้ก็จะมีทั้งราคาแจ้งให้คำสั่งซื้อขั้นต่ำสูงสุด แล้วก็เวลาเฉลี่ยแจ้งให้เป็นแบบนี้เลยนะ ต่อมาที่ประวัติการสั่งซื้อนะคะสำหรับใครที่อยากเช็คออเดอร์ของตนเองก็เข้ามาเช็คกันได้เลยเนาะก็จะมีทั้งรหัสนะคะ วันที่ลิงก์ค่าใช้จ่ายเริ่มนับปริมาณบริการคงเหลือสถานะออเดอร์นะคะ ก็จะขึ้นให้เป็นแบบนี้เลยนะ สามารถที่จะเข้ามาเช็คกันได้เลย ในส่วนของตัวช่วยเหลือนะคะ เป็นช่องทางการติดต่อแอดมินโดยตรงเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของคำสั่งซื้อที่ล่าช้าเกินกว่าปกติเนาะ การชำระเงินหรือว่าเรื่องอื่นๆนะคะ สามารถที่จะเข้ามาแจ้งผ่านช่องทางนี้ได้เลยนะ จะมีแอดมินคอยตอบกลับตลอด 24 ชั่วโมงนะคะ และช่องทางสุดท้ายของเรานะคะ การแนะนำเพื่อนเนาะ เพียงแค่ copy ลิงก์ตรงนี้นะคะ และส่งให้เพื่อนเรา หากเพื่อนได้มีการลงทะเบียน ได้มีการเติมเงินเข้ามาใช้บริการแล้วนะคะ คุณก็จะได้รับค่าคอมมิชชั่นถึง 5% กันเลยเนาะ จากขั้นต่ำอยู่ที่ 100 บาทเลยนะคะ และทั้งหมดนี้นะคะ ก็คือหน้าต่างเว็บไซต์ Spesmm ลองเข้ามาใช้งาน ลองเข้ามาศึกษาดูกันได้เลยนะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเราพาทุกคนย้อนกลับไปดูว่าตอนนี้ยอดคนดูไลฟ์สดของเราเป็นอย่างไรบ้างนะคะ อาจจะขออนุญาตลองรีรอบหนึ่งนะ ตอนนี้นะคะยอดของเราก็ยังไม่ขึ้นเนาะ ก็อย่างที่ออเดอร์อย่างที่สถานะประวัติการสั่งซื้อของเราบอกนะคะ ว่ากำลังดำเนินการให้เนาะ งั้นเดี๋ยวเรารออีกสักครู่หนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราค่อยกลับมาดูตอนที่ยอดมันขึ้นมาครบแล้วดีกว่าเนาะ หลังจากที่เรารอมาสักพักหนึ่งแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะยอดของเราก็กระโดดขึ้นมาเป็น 102 คนดูเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ถือว่าคำสั่งซื้อของเราสำเร็จแล้วนะ สำหรับใครที่สนใจเราแปะลิงก์ไว้ด้านล่างคลิปแล้วนะคะ สามารถจิ้มลิงก์ลองเข้ามาใช้บริการกันได้เลยนะ สำหรับวันนี้หากพูดผิดประการใดต้องขออภัยไว้ณตรงนี้ด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ